อวนไอหมอกดอกไม้
เอาสรุปเพราะฉะนั้นในในถ้วยชามีจักรวาลลูกเณรเข้าใจหรือยัง พระอาจารย์ให้รางวัลครับอนุญาตให้จิบเลยครับจิบจักรวาลครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้อยู่ในถ้วยชาแล้วครับจิบครับ
เธอจิบชาในจอกกลางหมอกอุ่น หอมละมุนราวอินแปลงมาแพลงซ้อน กำซาบแห่งรสชา จิตสะท้อนจักรวาล เธอจิบชาในจอกกลางหมอกอุ่น หอมละมุนราวอินแปลงมาแพลงซ้อน กำซาบแห่งรสชาติ